จัดไปวัยรุ่นประเทศไทย โยชุดแต่งเป็นแสนนะเหนียวม่วงนะสีม่วงครับพี่น้อง ดีแม็กซ์สี่ประตูชุดแต่งเต็มลำเป็นแสนชมเมาวัยรุ่นโดนะล้อแม็กที่สามเจ็ดยางยีราฟตัวนี้เป็นยกสูงไฮแลนเดอร์นะแต่งมาเป็นยีราฟแคระนะออกรถฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวของแต่งเต็มลำ โอ้ติโทปฏิทังกระมังคู่แตกโพดโพบักโมบักแตงบักฟักบักแฟงบักหอยเชอรี่นะ <laughs> ฟังบ่ฟังออกว่าภาษาอีสานแปลว่าอย่างบักหอยเชอรี่นะฟรีดาวครับออกรถศูนย์บาทนะสีม่วงชุดแต่งเป็นแสนชุดสี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีที่ติครับพี่น้องนะรับจบที่ศูนย์บาทเป็นตัวเครื่อง สองพันห้าร้อย แปลงนาเป็น หนึ่งจุดเก้า Blue Power ชุดนาเป็นปี สองพันสิบแปด แท้หนาคิ้วนาไฟโปรเจคเตอร์กันชนนายกสูงยีราฟแคะ เบิ้ลตัดสับระเบิด ห้องเครื่องโล่ง นะสเต็ปไล่ข้างเล็กน้อยฝาแดง นะชุดท่ออินตูเตอร์ remap คุง remap กอง เต็มลำ โอ้โห หล่อไปไหน สุดไปไหน วัยรุ่นชอบไหมจ้าพี่จ๋า ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวฟรีจองผ่อนงวดอ่าผ่อนงวดเดือนละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทแคปหน้าจอไอ้เสมรอๆเอาส่วนลดไป สองหมื่น บาทพี่น้อง เอฟ ซี อยากได้รถรุ่นไหนยี่ห้อไหนอยากจะจองคันนี้กดลิงก์ไลน์ด้านบนดิครับเดี๋ยวไอ้เสมจัดให้ครับพี่น้องพิมพ์คำว่าแก๋วพิมพ์คำว่าสุดด้านล่างคลิปหน้าอยากดูอะไรไอ้เสมผู้นี้จัดมารีวิวให้ครับพี่น้องหนึ่งแสนวิวแจกเสื้อสิบตัวพิมพ์คำว่า แก๋ว